คนที่กำลังจะออกรถต้องดูสีอัปมงคลประจำวันเกิดบอกเลยอย่าหาทำสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่รายการ Club FairDee พี่อ๋องมาฉอด อี พี ที่ห้า สำหรับ อี พี นี้นะคะไม่พบกับพี่อ๋องค่ะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นโอปอคนสวยแทนนะคะเนื่องจากว่า อี พี นี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึงค่ะวันนี้นะคะโอปอขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวของสังคมไทยที่ตีคู่มาพร้อมกับเรื่องของโชคชะตาโชคลาภแล้วก็เรื่องดูดงดูดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ขออนุญาตนำเสนอทุกท่านในหัวข้อสีรถอัปมงคลประจำวันเกิดค่ะ มาเริ่มกันที่วันอาทิตย์ดีกว่าค่ะสีอัปมงคลไม่ควรออกรถสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีครามค่ะในส่วนของวันจันทร์ห้ามเด็ดขาดสีแดงไม่ได้เลยวันอังคารนะคะคนที่เกิดวันอังคารไม่ควรออกรถสีเหลืองแล้วก็สีขาวค่ะในส่วนของวันพุธแบ่งเป็นสองพุธละกันนะคะก็คือพุธกลางวันแล้วก็พุธกลางคืนคนที่เกิดพุธกลางวันไม่ควรออกรถในโทนสีชมพูนะคะสีโอรสหรือว่า rose gold อะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยแล้วถ้าเกิดว่าเป็นพุธกลางคืนไม่ควรออกโทนสีส้มสีแสดสีทองอะไรอย่างนี้ไม่โอเคนะคะแล้วก็มาต่อกันที่วันพฤหัสค่ะไม่ควรออกรถในโทนเข้มนิดนึงก็คือสีดำสีม่วงแล้วก็สีน้ำตาลเข้มค่ะในส่วนของวันศุกร์สีที่ไม่ควรแตะต้องเลยนะคะไม่น่าเชื่อว่าเป็นสีคลาสสิกค่ะคือสีดำแล้วก็สีบลอนด์สีเงินอันนี้ไม่ควรแล้วก็วันสุดท้ายนะคะก็คือวันเสาร์สีที่ไม่ควรออกรถเลยก็คือสีเขียวค่ะแต่ว่าทั้งเจ็ดวันนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่โอปอมาบอกในวันนี้ก็เผื่อว่าไปเป็นความรู้เป็นข้อมูลนะคะเผื่อใครเชื่อเรื่องดวงก็จะได้นำไปใช้กันได้นะคะ
สำหรับใครที่อยากรู้ว่าอ้าวแล้วสีมงคลล่ะ ตัวเลขเลขทะเบียนเลขไหนดีเลขไหนไม่ดียังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาใต้คลิปนะคะ
ไงฝากติดตามว่า อี พี หน้าจะเจอกับโอปอหรือว่าพี่อ๋องนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ